สวัสดีค่ะ ช่องแมลงปอ Channel นะคะ วันนี้แมลงปอจะพามาทำเครื่องดื่มเย็นๆหวานชื่นใจกันค่ะ ที่สำคัญมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ คือน้ำผึ้งมะนาวสด หอมหวานเย็นชื่นใจค่ะ อย่างที่ทุกคนพอทราบนะคะว่าน้ำผึ้งและน้ำมะนาว มีประโยชน์และสรรพคุณอะไรบ้าง ที่ดีและจำเป็นต่อร่างกาย ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมี น้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บรรจุขวดแบบนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แล้วก็ จะมีมะนาวสดนะคะ ที่เราจะใช้แก้วหนึ่งนี้เราก็จะใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ ขนาดกลางพอดีมือแบบนี้ค่ะ แล้วก็หาแก้วทรงสูงนะคะ ที่ใช้สำหรับเติมน้ำแข็ง ดื่มให้เย็นชื่นใจได้อะค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ช้อนโต๊ะค่ะ เอาไว้สำหรับคน น้ำผึ้งมะนาวนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำแข็งนะคะ เอาไว้ใส่ น้ำผึ้งมะนาวสดเย็นหวานชื่นใจนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ น้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นให้กดน้ำร้อนนะคะ เอาน้ำแค่พอร้อนพอค่ะ น้ำอุ่นก็ได้นะคะ กดไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำผึ้งละลาย จากนั้นก็คนให้น้ำผึ้งเข้ากับน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ นำมะนาวมาหนึ่งลูกนะคะ ก็ฝาน ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้บีบง่ายๆนะคะ แล้วก็ฝานตรงกลางนี้ เอาเม็ดออกด้วยค่ะ ฝานอย่างนี้เพื่อที่จะให้บีบได้ง่ายๆนะคะ หยิบถนัดมือด้วยค่ะ แล้วก็บีบลงไปค่ะ ใส่ทั้งหมดหนึ่งลูกนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ไปเติมน้ำแข็งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ นำ้ผึ้งมะนาวสดเย็นสูตรของแมลงปอ Channel นะคะ ใช้ดื่มแก้กระหายดับร้อนได้ดีค่ะ แก้เจ็บคอ และช่วยให้ชุ่มคอด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อืม เดี๋ยวลองชิมดูสิ อืม เยี่ยมค่ะ